ครับต่อไปนะครับจะเป็นการแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานมวกนนทบุรีครับ ครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก รอบรองชนะเลิศคู่แรก ระหว่างทีม เอส ซี พี Group อยู่ในชุดเสื้อสีชมพูกางเกงสีดำถุงเท้าดำ พบกับทีม เจ ดับเบิลยู บี ยู Group ซึ่งอยู่ในชุดเสื้อสีเขียวกางเกงดำและถุงเท้าดำ
หก
ล้าง
เฮ้ย จาน
จาน
ไอ้เหี้ย นอกเกม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ทักทายก่อนทักทายก่อน
เฮ้ยบอส บอส เหลือมดิ เหนื่อยลูกเนี้ย คือมึงได้ก็จริงแต่มึงเหนื่อย อ้าว เดี๋ยวถ่ายนะ เดี๋ยวถ่ายนะ
เป็นอย่างนี้มา
หลายปีแล้ว
มันเกือบยี่สิบปี
เออถ้าก็ดูดิ
อ่าเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่เกือบยี่สิบปีเราตามดูมานะ
ปีที่เราก็ไม่ได้แชมป์ไม่ใช่เหรอ
ดีแล้วไม่ได้เล่น
หรอ ไม่ใช่นะไม่ใช่นะจานอย่างเงี้ย
ไม่ใช่แล้วออกนอกเส้นเทคนิคไอ้เนี่ยแล้วถามว่าลายสีมึงทำอะไรวะ
ยืนดูอยู่ฝั่งนี้ไง มันใช่อ่ะเนี่ย
การเลิกว่าวแล้วนะ
วอล์กเอาไปเลยจาน
ถ้ากดดันอย่างนี้ก็ไม่ต้องเล่นหรอก
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ถ้าจะกดดันกันอย่างนี้ก็อย่าเล่นเลยบอลไม่ต้องแข่งกันหรอก
เอออะไรอ่ะ
หยุดดิ มันไม่ได้ไงมันออกมันออกนอกเส้นไม่ได้ไง
เอาถ้วยไปเลยเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ไม่ขอบก็ลงแล้ว
เชี่ยไม่ใช่บอลอบตนะนี่บอลถ้วยพระราชทานนะ อะไรไอเนี่ยไอเนี่ยคนเนี้ยมีปัญหาไอเบอร์เก้าเนี่ย
ไม่เป็นไรปอนไม่เป็นไร
ไอ้ข้างนี้ก็ยกจังไม่เห็นโดนอะไรเลย
เอาข้างนี้มันยกมันเลยไม่โดนไง
ก็ใช่ไง
โยบังให้ได้
โอ้โห
เฮ้ยถีบมาเลย
ไม่เป็นไรน้องไม่เป็นไรเอ้ยปันปันปันทางก่อนปัน เยี่ยม มากเฮ้ยเฮ้ย
นี่มันติดดาบตลอดเลย
เบอร์เก้า
คนเดิม
เบอร์เก้าแถมตลอดเลยจะดามมาบอกด้วยนะจะดามมาคุมอารมณ์หน่อย
ถูกสั่งให้เก็บ
เตะเลย
เยี่ยม คอยคอย
ใหญ่นะ
โอ้ยเอาอีกแล้ว โอ้โห เฮ้ย ดิวอย่าเล่นดิ โอ้จาน
ใช่ไหมเตะ
โอ้นิดเดียวนิดเดียว
หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งแรก
หน้าซีดไอ้เหี้ย นะชัดเจนเนาะเอาให้มันเป็นบอลที่ เอาให้มันเป็นบอลที่มันเป็นบอลที่สวยงามเป็นบอลที่ใสสะอาดนะครับ
ฮัลโหล ครับขอเชิญนักเตะทั้งสองทีมนะครับลงสู่สนามด้วยครับทำการแข่งขันในครึ่งเวลาหลังนะครับ ตามกฎระเบียบกติกานะครับ และเล่นไปตามเกมนะครับ ทางฝ่ายจัดนั้นขอรับรองนะครับ แล้วก็ต้องกราบขอบคุณนะครับทั้งสองทีมนะครับผู้จัดการทั้งสองทีมนะครับที่ ยึดนะครับระเบียบกติกาและก็ยังทำให้ถ้วยพระราชทานของเรานะครับมกนนทบุรีครับครั้งที่เจ็ดดำเนินการแข่งขันต่อไปครับขอเชิญครับทั้งสองทีมครับ
ข้างหลังโดนแน่ ใบเหลืองอะโดนแน่ๆ
โอเคโอเคเนาะ
เลิกเถอะ เลิกเถอะ